ผู้นำนักศึกษาเข้ามาส่งมอบให้กับ ทางสถาบันพัฒนาจิตอาสาได้พูดคุย และแจ้งถึงวัตถุประสงค์ในการมาอบรมในครั้งนี้
ลดขยะให้ธรรมชาตินะครับ เพราะว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไม่มีสิ่งแปลกปลอม แต่ว่าขยะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเราสร้างขึ้นมา แล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมในที่สุดนะครับ ได้มาพบปะพูดคุยกับน้องๆ นี้เรามาในสถาบันแห่งนี้นะครับ จะได้รับความรู้ต่างๆนอก
ไวไฟกับไม้ ไม่ว่ากันนะ เราเปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวเราอยู่ในเมือง อยู่แห่งไหน เก้า แปด ใครไม่ชัดก็เดี๋ยว
กลัวสุดเลยอ่ะมันเป็นฟิลลิ่ง
พี่นกดูมีดอยู่ที่ไหน
เพราะว่าเป็นภาษาเดียวกันมันไม่
ดูด้วยนะ
เดี๋ยว
ฝั่งนู้นมาใส่นะแล้วหม้อมันจะพา ผู้ช่วยอยู่ไหมผู้ช่วย
เน้นผักบัญชี
ไม่มีเหรอไอ้ก็
นู่นน้ำวิ่ง เสือไม่พอ ซื้อเสือเพิ่ม
ไม่รู้
ไอ้นี้หนึ่งไอ้นี้สองไอ้นี้สามไอ้นี้สี่ไอ้นี้
ศูนย์กล้องก็กดเลยชิปกันแน่
เอาสีแดงเลย
เฮ้ย ก็
นั่งเบิกก็ไม่ใช้มือ ใช่เอา ยังขาดแล้ว
ส่งมาลูกนี้ไม่ได้ แล้วคุณก็ส่งให้เพื่อนคุณชุดคุณละไอ้สีม่วงส่งลูกมาไม่รู้เรื่อง
สาธิตแป๊บเดียวครับ โรงเรียนกชดใช้เวลา 5 นาทีเป่านกหวีดปรี๊ด ทุกคนเตรียมพร้อมปรี๊ดปรี๊ดปั๊บปั๊บนี่คือการล้างมือแบบเข้าค่าย โอเคครับ
เรา นึกว่าจะแบบนี้นะ
สองชั้นเลยเหรอ
ดูมาใส่ถุงมือของฉัน
เพื่อนช่าง
รู้ว่าติด
เดี๋ยวมันไปของมันเอง
ไปในนั้นเหรอ
พี่เดียทาง
งานต่างด้าวทั้งนั้นทำงานให้เรียบร้อย
เดียวมีอะไรนะเมื่อวานเดียวตั้งของกลางนี่
แล้วก็ซ้อนข้างบนได้อีกชั้นหนึ่งนะลูก
เปีย ไม่เพื่อนใช่ไหม เรามาจากข้างหลัง ข้างหลังเพื่อนจากข้างหลัง
ในนี้มันยาวเปลเลย
สักแค่มันลงต้องเป็นไม่ข้าวกล้องดี ไหนว่าไม่ใช่เบื่อ
เราช่างวุ่นวายเลย ถึงมันว่า
เนี่ยมันได้ใหญ่เลยแล้ววันเดียวเดียว โอ้ยไปพบแล้ว
โยมย่อนี่รถนะ
ในน้ำ
แล้วนู่นอย่างเลยทำไม
แล้วไปพ่อนู่นอันนี้นั่นตามนี่
ถ้ามันเลย
ตั้งได้ไหมครับ
แถวนี้มันไม่ดังเรื่องกล้องแกะ
Prsongkhla นะคะ แล้วก็วิทยาลัยสารพัดช่างสงขลา แต่หลังจากที่ว่าเมื่อสักครู่ได้คุยกับบรรดาอาจารย์ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประนอมหรืออาจารย์อีกท่านอาจารย์จากอาชีวะนะคะ เราเนี่ยตอนนี้เราเป็น ผู้นำเยาวชน อย่างน้อยก็ในสถานศึกษาของเรา น้องๆได้เป็นผู้นำในภาวะวิกฤตต่อไปนะคะ ถูกปล่อยป่าก็ในป่า ทุกคนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แลกเปลี่ยนกัน งง งองูสองตัวงงขยะด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ ที่เราได้มาที่นี่ ไม่ใช่มาได้ง่ายๆนะลูกนะกว่าเราจะค้นหาสถานที่
นางสาวกนก และเสียงปรบมือครับ
นึกถึงเกียรติและชื่อเสียงของสถาบันตัวเองด้วยนะครับ พูดเป็น นะต้องซ้อมพูดเลยเพราะผมมาออกอากาศ เดี๋ยวเวลาไปฟัง
ครับผม
แต่ไม่ใช่ถามทั้งหมด แต่ว่าไก่เบตงถูกพัฒนาสายพันธุ์เป็นไก่สามสายเลือดแต่หนังกรอบนุ่มไก่เบตง
พี่ก็ให้ผมอย่างเดียวยิ้มดิยิ้มดิพี่
เดี๋ยวถ้าน้องคันน่ะน้อง
แล้วนี่ไอ้นี่ได้สิบขึ้นไหมครับ
นี่จะสาวๆว่าหนุ่มมาหน้าเพอเลย นี่เห็นน่ะสาวแก่
พี่บอกนะ
ครับ
มองกล้องครับ
รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายจนฝนลุกทุกทีฝนลุกทุกทีเพียงชึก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 สุดยอด ต่อมาหนึ่งครั้ง ซี ซูลูพร้อมตอนไหนนะครับ ให้เต้นกัน ใครต้องการเบอร์โทรบางยุบนะเดี๋ยวค่อยบอกให้
ซัมบาลู ซูลูมาจิกา ซูลูซัมบาลู ซูลูมาจิกา อย่ามาลอยตามลมให้กระดมดอมสิ่งที่หอมก็ได้ ท่านประธานรับพวกเราปรบมือดังๆ ครับผมสามัคคี คนเราไม่มีใครก็ ของชาวค่ายเดินเลยลูกเดินเลยลูกยาวยาว
ไอ้ยาเราคิดเมื่อชาติ
โอ้ยประเทศไทย ชาวค่ายรุ่นนี้รำสวย โอ้ย รำรอบเพื่อนเลยไอ้ยะ ระยะห่าง พอดี โอ้ รำสวย ตอนชุดชักตอนชุดชัก
รถเจ๊กไม่ใช่รถ
เจ๊กไม่ใช่รถไฟมันทำด้วยไม้ลดมือลง และได้ยินเขาตอกแกลกตอกแกลก
ย่อตัวลงนะครับ
ทำตามนี้สุดคนไหนสุดชึกชัก ชึกชักชึกชักชึกชักอ้าวตอนรถไฟไม่ใช่รถเจ๊กให้
ช่วยด้วยมีหมาป่ากำลังจะมากินแกะ
บ้านแล้วก็
ขอความช่วยเหลือ
ทำไปตายทุกตัว
มีหมาป่า
โอ้ยวิ่งวิ่งว้ายว้ายช่วยด้วย
งานช่างภาพครับ ที่จะเก็บภาพ ย่าย่า โอ้ มาใจจัง ทำท่าเหมือนเด็กไม่บาย โอเคครับมาครับแถวคณะทำงานขออนุญาตท่านประธานและผู้เกียรติท่านครับ
พลาดไม่ได้เลย
มาตอนนี้ แถว บอกว่า โอเคครับไม่ใช่แนงออกค่ายไม่ใช่ พอสังเวียน
ประเทศไทย
ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี
เพื่อสุขภาพจ้ะ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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  โบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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 
แค่นี้ก่อน โอ้โหลีลามดีจริง
ทำไมอ่ะ
จะมีอะไรตามมาไหมนะ น่าจะเป็นผู้ชาย ไอ้ตาเนี่ยพี่ชายก็ได้มารับฉันหน่อยฉันอยู่ที่ป่า
บอกอายใจเรา ใจเราไปหา บอกอายจะไม่ทิ้งนางสาวโอลิฟด้วยการใจเราบอกอายใจเรา ใจเราไปหาโอลิฟบอกอายจะไม่ทิ้งนางสาวโอลิฟด้วยการใจเราเพียงจุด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 เพียงจุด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 ปั๊บปั๊บปั๊บช่วย เอาตรงนี้เพื่อนหน่อยครับขอบคุณมากเชิญพี่เบิร์ดครับผม
เข้าห้องน้ำก่อนไหม
ยาวไม่งั้นไม่ทัน
จะเป็นภาคีเครือข่ายร่วมกันนะคะ ขออนุญาตแนะนำในส่วนของเทศบาลก่อนเลยนะคะ วันนี้ที่มาร่วมต้อนรับนะคะนำโดยท่านรองอุสมานหวันละเบะนะคะ รองนายกเทศมนตรีตำบลปิกนะคะ ขี้เกียจเท่าที่ตัวเองอยากจะบิดเลยรู้สึกว่าตอนนี้โอ้ยลงมาจากรถแล้วมันเมื่อยมันยังไม่ได้บิดอะไรเลย
บันนะครับ ซึ่งประกอบด้วยวิทยาลัยสงขลาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลา อาชีวศึกษาบริหารธุรกิจวิทยาสงขลานะครับ ก็คือนำไปเผยแพร่ขยายประชาสัมพันธ์ให้2 วันที่ผ่านมาเราได้ไปที่ศูนย์เรียนรู้ที่ตำบล เรียกว่าฝึกภาวะผู้นำนะครับ แล้วก็มีการจัดการขยะเดือนนะครับ ในการย่อยสลายอาหารก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ บริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมของกรมประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งก็เป็นครับที่ให้ทำโครงการนี้ขึ้น ซึ่งเป็นโครงการบูรณาการกับ
เพราะว่าเป็นต้นกล้าและก็เป็นคนที่จะนำพาประเทศชาติของเราให้ไปสู่ใน ทิศทางที่มั่นคงที่ยั่งยืนนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการ
สำคัญนะครับ จะสังเกตได้ว่าเครือข่ายที่เป็น สถาบันทางวิชาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยสงขลานครินทร์
ส่วน ภายในโรงเรียนก็จะมีถังขยะแยกชนิดขยะอยู่นะครับ แล้วก็ ตอนนี้โรงเรียนก็กำลังรณรงค์นะฮะให้นักเรียนในโรงเรียนปลูกฝังรู้จักทิ้งขยะลงถัง
ลดถังขยะเนี่ย รณรงค์ให้เด็กๆเนี่ย นำถังขยะนำ ขยะหรือว่าอะไรเนี่ยทิ้งให้ลงถัง
ชื่อนายวิศรุต นชิตครับ เป็นตัวแทนของโรงเรียนสารพัดช่างสงขลาครับ ที่มาเข้าค่ายนี้ก็ได้ความรู้มากมายครับ
ประธานโครงการรักป่าสร้างคน84ตำแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวท่านมีแนวคิดแล้วก็มีวิธีการจัดการ
เพื่อ เราสร้างแล้ว ทิ้งตรงไหนทิ้งถังขยะหน้าบ้านนั่นคือแต่กว่าจะเป็นพนันนะครับโลกก็คง มีการบรรยายเราฟังแล้วพอมันเกิดปัญหากับท้องถิ่นของเราร้านใน เมื่อเป็นอันดับหนึ่งนะครับแต่ได้ไงควรนะครับแต่ เราอย่าไปคิดได้มาตรงนั้นนะครับ ถ้าว่าณปัจจุบันนะครับ ถึงที่แวดล้อมในนาทุตนะครับทม ตัวนี้จะเป็น เป็นว่าเรา แก๊ส ที่คุยเมื่อกี้นะครับเราก็มี คนมาคิดด้วยคือพลังงานจากวันเนี่ยเราเอามาทำอื่นได้หรือมังเลยคิดว่าเลือกตัวเรียนเอามาเผาถ่านเลยที่นะครับ
เอฟเรา ลองกินเลยดิเป็ดไหมป๊อป เออป๊อปลองกินเลยสิ
แล้วลูกน้องไว้ดิ
อะไรมันก็เตาเตา
เนี่ยตัดตุกเช้าเลย
ได้ไหมคือแต่ผมทำเนี่ยการมันเป็นในช่วงหนึ่งคือนี่เวลาทำเนี่ยทำเวลากลางคืน โจะหมายไว้นี่หมายไว้โจะเวลากลางคืน หลัง